สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ไทยบ้านนอกก็กำลัง เอ่อย้ายเราเตอร์ ไวไฟ นะคะ มาที่กระต๊อบ ของพี่ไทยเนาะปกติแต่ก่อนก็อยู่หลังหลังนู้นนะคะ เห็นเป็นกระต๊อบเห็นเป็นเทียงนาจังสี่กับท่านสมัยเด้อค่ะ มีหด ไวไฟ เหมือนเด้ ไฟฟ้าก็เต็มเด้อจะเต็ม
ต้องขอบคุณคุณพอลลี่นะพี่น้อง
ค่ะ
ติดตามครับ บัวอยากของตาสตา ไปใช้แล้วเนาะที่ เรื่อง
เอาอะไร
เอารวดเลย จะไปเคลียร์กระท่อมก่อนมันนี่ไปพุ่นมาพี่โอ้ยหลายมือแล้ว
มีแต่เวียกเนาะมีแต่ไปก็ไป
เดียวเลย
เอาไปไว้ตรงไหนไวไฟเอาไว้ในบ้านเหรอ
นะคะ แต่ก่อนนะคะ มันจะอยู่หลังนี้เนาะ หลังที่เอ่ออะไรนะ จีซอนอยู่นะคะ ก็เมื่อก่อนก็ให้ให้ลุงพันธุ์เขาอยู่นี่เนาะ แล้วทีนี้ก็ให้ย้ายไปนู่นนะคะ เพราะเพราะว่าหลังนู้นมันจะใหญ่กว่าเนาะ นี่พี่ไทยบ้านนอกเขาก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ห้องเดิมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ย้ายไปอยู่ หลังโน้นก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเหลือแต่ อันไม้ฟื้นเพิ่นเพิ่นก็สิมาขนเอาอยู่ดอกค่ะ ไม้ฟื้นเฮ็ดกับข้าวเพิ่น <laughs> นะคะ บ้านก็ค่อนข้างที่จะผุพัง แล้วเนาะเพราะว่ามันจะเข้าปีที่สองแล้วนะคะ
ต้นไม้กระดึบกระดึบแล้วล่ะ ย้ายจากกระท่อมนู้น
จ้า
มากระท่อมนี้ย้ายไวไฟเองเลยนะฮะ
บ้านหลังนี้ก็จะมีชานข้างหน้ามีตัวบ้านเอ่อใหญ่กว่านะคะแล้วก็มีห้องน้ำข้างหลังเนาะ
งานนี้ ชานชาลา
มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ เขาจะเห็นจังไดกับอัน ตู้อัน เอาไปทิ่มบ่
ตู้นี่วะ ดึกเข้าป่าแล้ว
โอ้เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งซะก่อนมันพอใช้ได้อยู่บ่
เอาไป มันแตกหมดแล้ว
แตกมาแล้วบ่แตกมาแล้วก็เอาใส่ท้ายรถ
ดึกเข้าป่า
ไปทั่ว
เออเอาไปเลย
แต่ถ้าวางวางพวก
โอ้ยแก้วไหน
แต่ถ้าวางพวกนั้นก็วางได้อยู่นะ
มันแก้วอย่าไปใช้เลยมันแตกเลย
มันเป็นอลูมิเนียมนั่นน่ะ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถอดเอากระจกออก อืม
มันยังใช้ได้ก็ ปรับปรุงประยุกต์เอา
ใช่ถอดเอากระจกออกเราซื้อกระจกมาใส่ใหม่
ยกให้ยกให้พี่พันธุ์ไปเลย นี่นะคะ <laughs> ถ้า
มันล้มไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้ว
ถ้าใช้ไม่ได้ก็เอาไปเลย <laughs> เอาไป
ดึกเข้าปลาครับ
ไปขายก็ได้เด้อลูมิเนียมแพงอยู่เด้
เนาะ
ได้อยู่ดอกบางสาวสามสิบก็ได้
เออรถเศษมาก็เอิ้นรถเศษมายกเอาไปรถ
<laughs> เออ บ้านบ้านอยู่แบบ คันทรีนะคะ
ทางโน้นกำลังจมมียังอยู่พี่น้อง
ทางหุ่นเป็นยังล่ะ
<laughs> คุณกำลังจมอยู่
<laughs>
ไทยชาแนลนะของขึ้นของขึ้นนะคุณ
ทางหุ่นเป็นยังนะ
นะคุณของขึ้น ทางนี้กำลังย้าย ไวไฟอยู่
อันนี้บ้านพี่ไทยบ้านนอกนะคะเอ่อให้อยู่ฟรีเด้อพี่น้องใส่ซิปให้อยู่ฟรีเด้อ ค่ะ
บรรยากาศดีเลยพี่น้อง
โอ้ยเย็นลมลื่นเนาะ
อยู่ฟรีกินฟรีครับ
อยู่ฟรีกินฟรีว่าซั่นเพิ่นว่า
มื้อเช้าเพิ่นก็ให้กิน
<laughs>
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
ถ้าเอากินแกงหน่อไม้ตอนแรกเลยกินแล้วไป
ตอนแรกกินอันพัดอันยอดยางน้ำมันหอย
อ๋อตอนแรกตอนแรกนี่ไปจะกินผัดอันยอดยางบ่
<laughs>
ผัดใบยางนี่บ่
เพิ่นว่าสิเอายอดมันมาผัด
เมนูเด็ด
ก็จะแซ่บอยู่พี่ไทยเจ้าเฮ็ดแล้วแบ่งให้ข่อยหน่อยเด้อ
ในการในการ
เออเจ้า
เมนูเด็ดเลย
เมนูเด็ดว่าซั่น แล้วก็รถกระบะสองคันนี้นะฮะไม่สามารถขี่ไปไหนได้เนื่องจากกุญแจรถหาย
กุญแจหายนะคะรถ
ทั้งสองคัน
รถไข่สองคันสสองคันจอดเฮี้ยงกันนี่
ตกลงหายยังไงเนาะ
มันมันไม่รู้มันไปล่วงตรงไหน มันหาไม่เจอสองวันแล้วหาเนี่ย
คือตอนเนี้ย
<laughs>
เขาขี่รถโน่นรถดำมามาทำงาน
รถดำ <laughs> เที่ยวเอา
ถ้าเกิดว่ากุญแจรถดำหายอีกผมว่างานนี้อาจจะได้ขี่รถบัสมาทำงาน
เออ
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
เพราะว่ายังยังมีตัวเลือกอีกสุดท้ายคือรถบัส นะยังมีใหญ่กว่านี้อีกยังมีของใหญ่อีก
คือสิคือสิน้องมานำทางเนาะเออเออเออมาโหลด
นะ เออ ถ้าขี่รถบัสมาทำงานนี่มัน โอ้ระยะทางแค่นี้ว่าเสียเป็นร้อยค่าน้ำมัน
ดีนะมาจอดไว้ตรงนี้มันมีร่ม
รถสองคันนี้ขี่ไม่ได้รถกุญแจหายทั้งสองคันนะฮะเพราะว่ากุญแจมันมัดไว้น้ำกัน
กุญแจมันพ่วงเดียวกันเด้อค่ะ หาจังไดก็บ่เห็น
ไปทีมไว้ซ้ายแล้วมัน
พ่วงมันแม่นน้อยเด้ จ้ายังคิดบ่ออกอยู่
ก็พอแต่เมื่อคืนเห็นสตาร์ทรถดำเอ๊ะทำไมถึงเอารถใหญ่ไป
ที่ไหนได้ขี่
แต่ว่าตกตกอยู่แถวนี้ล่ะบ่
มันอยู่แถวนี้ล่ะ แต่มันเถิงมันสิอยู่ไส
อ๋อลืมมองไว้ลืมมองไว้
ไม่บางทีไปใส่ถุงใส่อะไรแล้วเอาทิ้งขยะหรือเปล่า
ลืม
อืมไม่
ตอนเย็นจะบอกนะว่าสิขี่รถดำไปอีก
แมน
โอ้ เข่าทาอยู่ดิพี่น้อง
มารถดำเที่ยว
แหมไม่ธรรมดานะขี่รถดำมาทำงานนะฮะ
แต่กุญแจเราไม่เคยหายนะ แต่ว่าของช่างตั้มมันหาย
ถ้า ถ้ากุญแจรถดำหายอีกก็เหลือ
รถประจำตำแหน่งนี่นะสองคันนะวีโก้กับ
เหลือเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
อีซูซุแล้วก็รถดำนะ กุญแจเฮียพี่น้องขี่บ่ได้นะตอนนี้
ขี่รถคันนี้มาเมื่อเช้าใครว่าจะเป็นคนที่ยังพี่น้อง
<laughs> ก็เลยเอารถดำเที่ยว
ยังเหลือรถบัสอีกนะครับ ทุกคนขี่รถบัสมาโลด
ยาเถอะ
เอารถบัสมาทำงานนี่จะเหลือเกิน
<laughs> เอาต้นหวายก็มาขึ้นอยู่นี่ ต้นหวายมาขึ้นที่ อันนี้นะคะหวายที่เราเราปอกเมื่อกลางวันนะ นี่ เดี๋ยวมันก็จะเป็นหน่อขึ้นมานะคะ ขึ้นขึ้นตรงโคนต้นยางเนาะ
อย่าไปเสพมากเกินไป ถ้าเราเสพข้อมูลมันเป็นเท็จมากนะครับ เราก็จะเสพข้อมูลเป็นเท็จตลอด
นี่บ้านพี่ไทยนะคะ ย้ายมาอยู่หลังนี้
ข้อมูลที่เป็นเท็จได้ใช่ไหม
เพิ่นก็จัด หมองนุหมองนั่งข้างหน้าเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ที่เป็นยูทูบข้างนอกก็ปล่อยเขาครับ ก็จะฟาดฟันกันถ้าถ้าเราไม่เข้าไปฟังมันก็จบ
<laughs> ไปทั้งบุญก็คือเสียงดังแท้ <laughs> นี่ต้นอันนี้ ต้นอะไรนะพี่ไทยเขาเรียกต้นอะไรนี่นะ
อืมอัน
ถ้ามีการฟาดผมไปด่าลุงพันธ์ด่าในโพธิตุ้มตุ้มตุ้ม เอฟซีก็มาเชียร์
เป็นอย่างน้อง
หูกวางบ่ เขากวางเหรอ
อืมข้าวกวางไม่ยังมันมีชื่อของมันอยู่ไหน
เนาะนี่มันติดแล้วนะนี่
เออมีมีชื่อของเขาอยู่
นี่นะคะ อันนี้อันนี้ต้นเล็กนะ มันจะมีต้นใหญ่นะ นี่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  อันนี้ดอก ดอกกล้วยไม้ เป็น เป็นลูกแล้วนะ ตอนแรกมันเป็นดอก นี่ นี่ตัวนี้ใหญ่นะ นี่ ยาเฟื้อยลงมาจะถึงดินแล้วนู่นนะ เนาะ นะคะ ค่ะ สวย ใหญ่เด้อ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ พอลลี่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ